สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำบุญไหว้พระกัน ที่วัดท่าการ้อง ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ไหว้พระช้อปปิ้งตลาดน้ำใกล้กรุงเทพนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติของวัดท่าการ้องกันก่อนนะครับ ซึ่งสันนิษฐานตาม พุทธลักษณะและซากสลักปักพังนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ วัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา เจ้าวาดปัจจุบันคือพระครูสมุทรประยูร สุทธิ ปุย โยเป็นนักพัฒนาจากวัดที่ทรุดโทรม กลายมาเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน วัดท่าการล้อมเป็นวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างขึ้นก่อนปีพุทธศักราช 2076 หรือประมาณ 474 ปีเศษมาแล้ว ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเป็นใครเป็นผู้สร้างและสร้างในปีใด สันนิษฐานว่าคงเป็นวัดลาด ที่ราษฎรสร้างขึ้น เพราะไม่ปรากฏรายชื่อของพระอารามหลวงในสมัย กรุงศรีอยุธยา เพราะมีท่าน้ำกั้นวัดอยู่ ซึ่ง ว่ากันว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัย สมเด็จพระชัยราชาธิราช หรือประมาณสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนั่นเอง อีกทั้งบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของค่ายของแม่ทัพ ใหญ่ฝั่งพม่าอีกด้วย ตามประวัติศาสตร์พระราชวงศาวดารนะครับ วัดท่าการล้อมมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาอย่างมากมาย ช่วงนั้นแผ่นดินค่อนข้างสงบพระพุทธรูปพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองดี อีกทั้ง วัดนี้ยังได้เป็นที่ประทับพักผ่อนหรือเผยแพร่ศาสนาของลัทธิ ลังกาวงศ์อีกด้วย แต่ไม่ ปรากฏ หลักฐานที่ชัดเจนว่าผู้ใดเป็นผู้สร้าง เพราะอยู่นอกเขตพระบรมมหาราชวัง สันนิษฐานว่าคงเป็นวัดราษฎรที่สร้างขึ้น และไม่มีปรากฏรายชื่อพระอารามหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลย จากการสังเกต เม็ดมะยมรอบกำแพงพระอุโบสถสันนิษฐานว่าน่าจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ช่วง รัชกาล สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 จนถึงรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะครับ วัดท่าการล้อมได้มีการปฏิสังขรณ์มาไม่น้อยกว่า 2 ครั้ง มีหลักฐานจาก กรมศิลปากรได้ทำการสำรวจเมื่อปีพ.ศ. 2508 นะครับ วัดในปัจจุบันตั้งล้อมรอบไปด้วยชุมชนอิสลามเป็นที่ตั้งของวัดโดยรวมเป็น ที่ราบอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับวัดธรรมารามและวัดกษัตราธิราชอยู่ห่างจากเกาะเมืองประมาณ 3 กิโล ตั้งอยู่นอกพระนครทางทิศตะวันตกหรือบริเวณทุ่งประเชษ วัดท่ากาล้อมท่ามกลางชุมชนอิสระ 2 หมู่บ้านคือบ้านท่ากับบ้านกาล้อง อันเป็นวัดพุทธศาสนาอยู่ท่ามกลางชุมชนมุสลิม ปัจจุบันเกิดการรวมพื้นที่วัด2วัดเข้าด้วยกันคือวัดท่าและวัดกาล้อง โดยพื้นที่ของวัดท่ากาล้องในปัจจุบันก็คือพื้นที่ของวัดท่านั่นเอง ส่วนวัดกาล้องอยู่ทางทิศใต้ของวัดท่า ปัจจุบันเหลือแต่พระพุทธรูป ซากเจดีย์และรูปปั้นอีกาอีกหนึ่งตัวนะครับ จึงได้รวมกันเป็นวัดท่ากาล้อมในสมัยของรัชกาลที่ 4 คือพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง ในพงศาวดารหลายครั้งในคราวสงครามของพระเจ้าตะเวนชเวตี้กับ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิโปรดให้พระสุนทรสงครามถือพล10,000ไปตั้งค่ายป้อมจำปา พลเหนือวัดท่า พลใส่เสื้อดำหมวกดำตั้งรับกองทัพพม่าแต่สุดท้ายถูก พระเจ้าบุเรงนองตีป้อมจำปาพลแตก ก่อนจะเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2ฝ่ายพม่าได้ตั้งค่ายยิงปืนใหญ่ที่วัดท่า กองทัพของกรมอาสา6เหล่ายกออกไปตีค่ายวัดท่าพม่ายิงปืนถูกนายเพลิงที่ลำดาบอยู่ หน้าเรือตกน้ำตายกองทัพแตกถอยหนีเข้ามากรุงศรีอยุธยาและอีกาจากวัดท่ากาล้องบินมาเสียบอกตายอยู่บนปลายยอด ของวัดมหาธาตุ นอกจากนี้บริเวณท่าวัดกาล้องยังเป็นที่ตั้งของ โรงเรือรบน้ำจืดขนาดใหญ่เพื่อเป็นที่เก็บเรือสำเภาและเรือรบน้ำจืด วัดนี้เป็น วัดที่นักท่องเที่ยวมาสักการะบูชาพระพุทธรูปนามว่าพระพุทธรัตนมงคลนองตีป้อมจำปา พลแตก ก่อนจะเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2ฝ่ายพม่าได้ตั้งค่ายยิงปืนใหญ่ที่วัดท่า กองทัพของกรมอาสา6เหล่ายกออกไปตีค่ายวัดท่าพม่ายิงปืนถูกนายเพลิงที่ลำดาบอยู่ หน้าเรือตกน้ำตายกองทัพแตกถอยหนีเข้ามากรุงศรีอยุธยาและอีกาจากวัดท่าการ้องบินมาเสียบอกตายอยู่บนปลายยอด ของวัดมหาธาตุ นอกจากนี้บริเวณท่าวัดการล้อมยังเป็นที่ตั้งของ โรงเรือรบน้ำจืดขนาดใหญ่เพื่อเป็นที่เก็บเรือสำเภาและเรือรบน้ำจืด วัดนี้เป็น วัดที่นักท่องเที่ยวมาสักการะบูชาพระพุทธรูปนามว่าพระพุทธรัตนมงคลหรือเรียกกันว่าหลวงพ่อยิ้มสันนิษฐานสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น พระประธานสมัยกรุงศรีอยุธยาเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านประชาชนเคารพนับถือกันมากขณะที่บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองและสงบสุขจะเห็นจากพระพุทธรูปลักษณะที่งดงามมีพระพักตร์ที่มีความเมตตา นักท่องเที่ยวแวะมาสักการะบูชาพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ศาลการประเรียนเป็นอาคารทรงไทยไม้สักสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดท่าการล้อมตามบันทึกพระราชพงศาวดารมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยามากมาย คือ 1. วัดท่าการล้อมได้เป็นที่ฝึกฝนศิลปะมวยแม่ไม้มวยไทยของนักมวยที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งก็คือนายขนมต้ม 2. ในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนมีการบันทึกว่าขุนไก่และ ภายสามเณร พายแก้วได้มาอุปสมบทที่วัดท่าการล้อมตอนที่ขุนแผนถูกจองจำณ กรุงศรีอยุธยา ในวันอังคารขึ้น4ค่ำปี เดือน5ปีกุล เวลาบ่าย4โมง พม่ายิงปืนสูงวัด กาล้อมระดมเข้ามาณ กรุงศรีอยุธยาและเอาเพลิงจุด เชื้อที่ลากกำแพงทรุดลง 3. ในปีพุทธศักราช 2309 วัดท่าการล้อมได้เคยเป็นที่ตั้งค่ายของพม่าค่ายหนึ่ง ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาจนมีคำกล่าวว่า นกกาจากวัดกาล้องบินไปเสียบอกณยอดพระปรางวัดพระศรีมหาธาตุใจกลางกรุงศรีอยุธยาน้ำตาหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงไหลนอง พระเนตรอันเป็นลางบอกเหตุ สิ้นแล้วแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2วัดท่าการล้อมได้จัดให้เป็นโรงเรียนในร้อยไฟช่างเทคนิครุ่นที่10จนถึงรุ่นที่12เป็นการชั่วคราวโดยใช้ศาลาการเรียนเป็นห้องเรียนและเป็นที่พักอาศัยก่อนที่จะถูกปลดปล่อย ที่ทิ้งขาดการเอาใจใส่ดูแลเป็นเวลานานจนให้ทรุดโทรม ลงในที่สุด บริเวณวัดมีความสวยงาม มีดอกไม้ประดับประดาเป็นระเบียบ รวมทั้งมีห้องน้ำที่ตกแต่งสวยงาม จนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดนะครับ ที่วัดท่าการล้อมมีตลาดน้ำภายในด้านหลังของวัดท่าการล้อมได้จัดให้เป็นตลาดน้ำซึ่งมีการขายของ ที่ตลาดก็จะเป็นพวกของกินหลายๆอย่าง เช่นก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวผัด ของกินเล่นก๋วยเตี๋ยวหลอด ส้มตำสมุนไพรไก่ทอด ข้าวเหนียวลูกชิ้นปิ้ง ขนมตาลไอศครีม และเครื่องดื่มประเภทกาแฟ ชากาแฟเป็นต้นนะครับ ทั้งยังมีทั้งการขายเสื้อผ้าของใช้เล็กๆน้อยๆ จนไปถึง ของเล่นต่างๆกันเลยนะครับ ถือว่า ได้อิ่มบุญแล้วก็สามารถอิ่มท้องไปด้วยเอง และที่นี่ราคาที่นี่ก็ไม่แพงเช่นกันนะครับ วัดท่ากระล้องได้ตกแต่งบริเวณวัดให้สวยงามด้วยไม้ดอกไม้ประดับเป็นระเบียบเรียบร้อยดี มีประชาชนพาครอบครัว มาไหว้พระขอพรหลวงพ่อยิ้ม และหลวงพ่อทันใจมาเลือกซื้อของกินของฝาก ที่ตลาด น้ำกรุงเก่าวัดท่าการ้อนนะครับ บริเวณตลาดน้ำวัดท่าการ้อนเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา จนถึง 16 นาฬิกานะครับ วัดท่าการ้อนไม่ไกลจากกรุงเทพมากเท่าไหร่นัก หากเดินทางมาจากกรุงเทพ มุ่งหน้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิ่งผ่าน เมือง ออกไปทาง อำเภอเสนาสุพรรณบุรี ระหว่างทางจะมีป้ายบอกอยู่ตลอดเส้นทางไม่ต้องกลัวหลงเลยนะครับ เมื่อมาถึงทางเข้าจะเจอนกกาหรืออีกาตัวใหญ่ ยืนต้อนรับอยู่ทางด้าน ทางเข้าวัดกันเลยทีเดียว และที่บริเวณวัด มีที่จอดรถอันกว้างขวางสะดวกสบายยิ่งขึ้นเลยนะครับ สวัสดีครับ